4EVE สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เรามาดู 4EVE ลองเป็นดีเจที่ช่อง HITZ ดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค แกวันนี้นะผมตอมอจะมาดูคอนเทนต์ HITZ IDOL ลอง DJ กับ 4EVE ข้อยกเว้น Exceptional นะครับผมอยากจะรู้ว่าเมื่อ 4EVE เนี่ยได้มาเป็น DJ แล้วเขาก็อะจุกอะจุกอะจุกหรือเขาจะประดังพังพังเยอะกว่ากันนะครับผมคืออะไร คือกดเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับผมหรือเขาจะมีความแบบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะครับพบกับ 4EVE อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะผมวันนี้เราก็เลยลองมาดูซิเป็นคลิปสั้นๆ ที่เราจะมาลองว่า 4EVE จะทำได้ไหม การเป็นดีเจจะคู่ควรกับ 4EVE ไหมเพื่อเป็นการเสียเวลาก่อนไปนะครับผมใครมีคลิปอะไรน่า react แนะนำเข้ามา เจอจ้า ไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค พื้นที่โฆษณา HITZ
HITZ IDOL ลองDJ
เออ
คุณกำลังอยู่กับพวกเรา
4EVE
ที่คลื่นฮิต 955 ในช่วง Hit Idol ลอง DJ
เย้ สวัสดีค่ะดีเจฝ้ายครับผม
เออดีเจ
สวัสดีค่ะดีเจอาไอค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะดีเจตาออมค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจไมค์ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรามีซิงเกิลใหม่มาแนะนำค่ะ ชื่อเพลงว่า
ค่าเยอะ <laughs> เออ
ขออนุญาตนับกันใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่า
ค่ะ
ยกว่าไม่ใช่
ค่ะ <laughs> อะไรวะ
อัน
<laughs>
ข้อยกเว้น exceptional ค่ะ
ใช่
พี่ไมค์คิดในใจ ขอโทษทีนะคะ ขอโทษแทนน้องๆด้วย ขอโทษแทน4EVE ด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขอกดหน่อย
<laughs> ป้ายเหมือนอยากกดอ่ะ
ถูกแล้วนะคะ
สำหรับเพลงนี้นะคะ เราก็เป็นแนวเพลงป๊อปร็อกค่ะ ได้พี่โนตเอสโนวาแล้วก็พี่เบนจากวงลัสมาช่วย produce กันนะคะ แล้วส่วน MV เนี่ยก็ได้พี่สองศศวัตมาช่วยเป็นผู้กำกับค่ะ
เออ
นี่พูดขนาดนี้แล้ว อย่ารอช้า
ยังไง
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยครับผม
ได้เป็นข้อยกเว้นของเธอ
ได้ไหมแม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองจะเห็น
จริงที่ฉันเป็น
Cause no matter what
โอ้ฉันนั้นรัก
เธอไม่เคยเว้น
เต้นยังไงลืมไปแล้ว ผมสูงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ like to have fun
เป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นตามนั้น
แต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอ
ทุกอย่างขอแค่เวลาที่จะให้โอกาส
รับรอง you will
change your mind แต่อยากขอ โปรดเธอรอ ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกัน
มาแตกแตกแล้วทุกคนพร้อมยัง
และอยากขอ
แตกแต่แดกแตกแต่แดกแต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 ่แดกแตกแต่แดกแตก
รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลอง
มองจะเห็น
ความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้นฉันอาจจะดู fierce ไป
เว้นเว้นยังไงวะลืม
มองดูเธอ
จะไม่เหมือนใคร มันไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้แต่ Don't judge the book by the cover มองภายนอก like a call
it's over แค่เธอ
ได้ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไง เพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วมัน
ได้โยก
วู้ ทุกคนโยก
เธอรอ ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง
เอามาแปกปะแดกแปกปะแดกแปกแปกแปกปะแดกแปกปะแดกแปกแปก
รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรง100%อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลอง
เฮ้ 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 เฮ้
'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
ไม่เคยเว้น
โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
วู้ เย้
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงข้อยกเว้นของพวกเรา 4EVE ครับผม
ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ ฝากช่องฝากเพลงของเราด้วยนะคะข้อยกเว้นค่ะ ฟังได้แล้วทาง YouTube ค่ะ แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
เย้
เย้
และถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามพวกเรา 4EVE นะคะ ก็สามารถติดตามได้ช่องทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ทุกช่องทางสิ ทุกช่องทางได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG Twitter TikTok Facebook หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
อ้าว
ตอบไปแล้ว
4EVE Official นะคะผม โอเค
ใช่ค่ะ ก็สำหรับทุกคนที่อยากฟัง
คุณไฟน่ารักอะ
นะคะ ทุกคนสามารถ request มาได้ที่ his
เดี๋ยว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 เพิ่งสังเกตว่า อ้ายลูกสูงกว่าทุกคนในที่นี้แล้วเหรอ เพิ่งสังเกต
ครับ
และสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ใหม่ไหมส่งไวจัง
อ่ะโอเค
<laughs>
พี่ฝ้ายอีกรอบ
แล้ววันนี้นะคะพวกเรา4EVE ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hits Idol ลองดีเจ
สวัสดีค่ะดีเจกล้วยจ้า
สวัสดี
<laughs>
สวัสดีค่ะ
อันนี้ได้
วันนี้คุณมาทำอะไรคะคุณตาออ
วันนี้เรามาเป็นดีเจรับเชิญค่ะดีเจฝึกหัดค่ะ
แล้วทำได้ไหมคะคุณ
ก็เมื่อกี้ก็เละเทะอยู่นะคะแต่ว่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาจะไปทำให้ได้ ให้เราดูเป็น professional
เออดูชอบกดเอฟเฟกต์
ความหวังของเราอยู่ที่พี่เขา
ได้ยินหรือยัง
ได้ยินแล้วก็เลยตึงโป๊ะไปสักหนึ่งที
ใช่
เฮ้ยเรามาซาวเสียงกันดีกว่าว่า
เออ
ตอนนี้แบบคุณชอบใครที่สุดในโลกใบนี้
อะไรวะ
ดีเลยกล้วย
<laughs> ดูเพลิดเพลินนะ
เลิกไหม
<laughs> ตอมอรีแอคฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้นจบไปแล้วนะผมกับการลองเป็นดีเจ ฉันรู้สึกว่าคุณกล้วยอ่ะน่าไปลองเป็นดีเจเสียงกล้วยน่าฟังปกติได้เจอคุณกล้วยไลฟ์ก็รู้สึกว่าเพลิดเพลินเจริญจิตอยู่แล้วนะผมรู้สึกว่าคุณกล้วยเหมาะ คุณกล้วยถ้าดูคลิปนี้อยู่ลองไปเรียนดีเจฝึกหัดดูตอมอว่าคุณกล้วยทำได้ส่วนที่เหลือก็ ด้วยความพี่ไมค์ก็น่าจะหนักใจกับน้องๆอยู่พอสมควรในหัวพี่ไมค์ก็จะมีแต่คำนี้ตลอดว่าขอโทษแทน4EVE ด้วยนะคะขอโทษแทน4EVE ด้วยนะคะ <laughs> แต่สนุกมากวันนี้ตาออมกับไอก็คือตลกมากกล้วยก็ตลกมีความกดเอฟเฟกต์พี่ไมค์ก็คือแบบเป็นแม่ของวงคอยดูแลน้องๆนะครับผมโดยรวมแล้วสนุกมากอยากให้4EVE ได้ลองเป็นดีเจทั้งหมดทั้ง7คนเลยนะครับผมน่าจะปังน่าจะอลังการนะผมรอคอยอยู่น่าจะมีโอกาสไหมก็ไม่แน่ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเป็นไงบ้างทุกคนวันนี้ชอบการ react คลิปนี้ของตอมอไหมครับถ้าชอบฝากกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวไปก่อนแล้วเพราะฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้นอันยอง